ตอบข้ามาว่าเจ้าทำอะไรลงไป
โยเนะ กลับไปซะ
เจ้าทำให้เกียรติของพวกเราต้องเสื่อมเสีย เจ้าสาบานว่าจะปกป้องเขา
เจ้าสาบานว่าจะปกป้องไอโอเนีย มองรอบๆสิพี่ข้า ตอนนี้เกียรติของเจ้ามันจมอยู่กับพื้น
ก็ดีกว่าอยู่โดยไร้ซึ่งเกียรติ
นี่
ข้าขอโทษนะน้องชาย ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังอีก
เยี่ย
โอ้ย โอ้โอ้
ข้าขอโทษโอฟา ข้าไม่ได้ตั้งใจจะ
อ่าไม่เป็นไรหรอก วิญญาณน่ะไม่เคยรอใครอยู่แล้ว
เปล่าข้าไม่ได้
หาทางสื่อสารอยู่ใช่หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นยาสึโอะผู้ยิ่งใหญ่จะมาที่นี่ทำไม แต่เจ้าพร้อมแล้วจริงๆเหรอ
แล้วมันสำคัญด้วยเหรอ ข้าไม่มีวันไปถึงทันเวลาหรอก
จริงที่หนทางยังอีกยาวไกล แต่บางทีวิหารของข้าอาจจะช่วยหาทางได้ ทางเลือกอยู่กับเจ้าแล้วล่ะ
งั้นเหรอ
ใช้เวลานานนับปีกว่าดอกไม้จะหวนกลับมา ถ้าผืนดินพร้อมฟื้นฟูบางทีเจ้าอาจจะพร้อมแล้ว
งั้นที่นี่ก็คือทางนั้นเหรอ ตาเท่าดอกไม้แล้วก็ความหวัง
บางทีแค่ความหวังก็เพียงพอ
อืม ก็อาจจะ
ทอดกายของเจ้าลงไปในแม่น้ำเวคลี ปล่อยให้สายน้ำชำระล้างเจ้า ให้มันพัดพาภาระที่เจ้าแบกไว้ไปสิ จดจำคนที่เจ้าได้สูญเสียไป
นี่ปล่อยข้านะโยเนะ เมื่อกี้ข้าชนะแล้ว เห็นข้าจัดการเจ้าตัวใหญ่นั่นไหม
ข้าเห็นแค่เจ้าทำลายเกียรติของตัวเอง
หน่อย
เจ้าจะสู้เหรอ
เมื่อข้าจำเป็น ไม่ใช่เมื่อข้าต้องการ
ก็เจ้าไม่มีอะไรให้พิสูจน์นี่
การต่อสู้มีอยู่เสมอยาสุโอะ การที่เจ้าไปตามหามันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
นี่
ที่ของเจ้าคือที่นี่ กับท่านโซมะ
เขาฝึกข้ามาเพื่อการนี้แหละ ข้าช่วยให้สงครามครั้งนี้จบลงได้
หน้าที่ของเจ้าคือโรงเรียนแห่งนี้ เพื่ออาจารย์ของเจ้า และเพื่อไอโอเนีย
เพราะงั้นข้าถึงให้คนออกไปปกป้องนางไง ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง โยเนะ
เหมือนว่าข้าจะทำให้เจ้าผิดหวังนะ
ดื่มนี่สิ มันจะช่วยผูกพันระหว่างเขตแดนของเรา
ยากมากที่การดื่มจะทำให้ข้าพ้นจากปัญหาได้
บางครั้งเราก็ต้องตามหาปีศาจของตัวเราเอง
และบางครั้งมันก็ตามหาเรา
พี่ข้า เผยตัวเจ้าออกมา
ข้าไม่ได้มาที่นี่เพราะเจ้า
ข้าข้าไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนักล่ะ หากเขายังมีชีวิตข้าก็จะกลับมา
อาซากิ
ศิษย์รักของโซมะ ช่างน่าหมดหวังซะจริง และนำเกียรติของเขามาที่นี่
ก็ดีสักกว่าอยู่โดยไร้ซึ่งเกียรติ
โยเนะ ข้าไม่ใช่ฆาตกร
แล้วเหตุใดเจ้าจึงหนีล่ะ
ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว เยี่ย อีกตุ้ง
ข้านะไม่ใช่ตัวสุดท้าย
แก้แค้นข้าสิพี่ข้า
เจ้าอาจจะสมควรตาย แต่ไม่ใช่โดยมือข้า
เช่นนั้นข้าก็ไม่เหลือสิ่งใดที่ไอโอเนียแล้ว
แม้แต่สายลมเองก็ยังมีเส้นทางของมันน้องข้า
ลาก่อนนะ โยเนะ
ขอให้วิญญาณแห่งไอโอเนียนำทางเจ้า
การมองกลับไปมันง่ายกว่าใช่ไหม เคล็ดลับก็มองไปยังทางข้างหน้าแทนสิ
จากที่ข้าได้ยินมาน่ะเหรอ ส่วนใหญ่ก็ขโมยสัตว์ประหลาดแล้วก็เรื่องดื่มๆ
มันเป็นสถานที่ที่ไร้ซึ่งกฎหมาย ที่ที่เจ้าสามารถตัดสินชะตาของตัวเองได้ อีกอย่าง เราทั้งคู่ต่างก็กำลังตามหาอะไรบางอย่างใช่ไหม
แล้วเจ้าคิดว่าเราจะพบมันในบิลจ์วอเตอร์งั้นเหรอ
ข้าคิดว่าเราจะได้พบอะไรหลายอย่างกันเลยล่ะ